เอ้าเจนหรือเปล่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
อ้าวหวัดดีจ้าโหยกี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่คิดถึงจังเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะว่าแต่
นี่คงเป็นเรื่องราวที่ทุกคนคงเคยเจอกันอยู่แล้วนะครับวันธรรมดาที่แสนสงบสุขก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
ทำไมแกอ้วนขึ้นขนาดนี้เนี่ย
หลายครั้งชีวิตที่แสนสงบสุขของเราเนี่ยก็ถูกโจมตีด้วยคำถามที่ตอบยากของคนอื่นๆนะครับหนึ่งในคำถามนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นทำไมถึงดูอ้วนขึ้นจังซึ่งถ้าถูกโจมตีด้วยคำถามนี้แบบไม่ทันตั้งตัวบางทีก็ถึงกับเหวอทำอะไรไม่ถูกจริงไหมครับวันนี้กับผมนายวิทูลขอสารภาพก็จะพาทุกท่านไปชมวิธีรับมือกับคำถามทำไมอ้วนจังกันครับวิธีที่1คือเตรียมรายการ small talk เอาไว้บางทีการป้องกันไว้ก่อนที่เหตุจะเกิดเนี่ยก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ small talk เนี่ยก็คือบทสนทนาเล็กๆที่ผู้คนมักใช้ทักทายกันเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนเข้าเรื่องเช่นสีผมสวยจังเสื้อแบบนี้ซื้อที่ไหนอากาศวันนี้ดีเนาะแต่กับบางคนครับที่มี small talk ในหัวอยู่น้อยก็มักจะนึกคำถามอะไรไม่ออกและสุดท้ายเนี่ยก็จะวนมาที่การถามสภาพร่างกายของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราต้องช่วยพวกเขาบ้างด้วยการ
เอ้าเจนหรือเปล่าทำไม
สวัสดีจ้ะเอ
เอ๊ะ
ครับการที่เราเตรียม small talk ไว้เยอะๆจะช่วยให้อีกฝ่ายไม่บ่นมาถามเรื่องร่างกายและทำให้เราชิงการสนทนาไว้ในมือด้วยนะครับแต่ถ้าคุณเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในการ small talk ก็คงต้องไปสู่วิธีต่อไปแล้ววิธีที่2ก็คือการให้ความรู้ที่ถูกต้อง เอาจริงไอ้คำถามว่าทำไมอ้วนจังเนี่ยถ้าเอาคำตอบแบบตรงไปตรงมามันก็รู้กันทุกคนไม่ใช่หรอว่ากูอ้วนเพราะกูกินไงแต่เราก็ต้องใจกว้างเอาไว้ครับเพราะบางคนก็อาจจะไม่มีความรู้จริงๆว่าทำไมคนเราถึงอ้วนขึ้นเราจึงควร educate เขาครับ
คืองี้นะคะ ร่างกายของคนเรามีกระบวนการเผาผลาญที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมทีนี้ถ้าเราได้รับพลังงานมากกว่าที่ระบบเมตาบอลิซึมของร่างกายจะใช้หมด
เอ๊ะ เดี๋ยว
ก็จะเกิดการสะสมเอาไว้
เอ้ย
จากโครงสร้างทางเคมีของไขมันจะมีองค์ประกอบอันได้แก่
เจนนึกได้ว่าเรามีธุระพอดีอะเดี๋ยวขอตัวก่อน
ฉันยังคุยเรื่องสาเหตุของความอ้วนไม่จบเลย
ขอโทษ
จะรีบไปหาเหรอ
ผิดไปแล้ว
ครับต้อง educate แบบจริงจังเท่านั้นนะครับ มาสู่วิธีที่3ครับคือการโอ้อวดคำว่าอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่คำหยาบถ้าใจเราไม่เหยียดอันที่จริงมันถือเป็นคำที่ดีด้วยซ้ำนะครับเพราะความอ้วนเนี่ยมันหมายความว่าฉันมีอันจะกินยังไงล่ะเพราะฉะนั้นมีคนถามว่าทำไมคุณอ้วนจังเนี่ยจงประกาศความร่ำรวยของคุณออกไปเลยครับ
เจนทำไมแกอ้วนจัง
อ๋อ ก็ช่วงนี้ชีวิตดีดีเนี่ยวันนี้ว่างๆเลยมานั่งกินชานมไข่มุกแก้วละ200
โหดีจังเลยอะเราไม่ค่อยกล้าทำอย่างนั้นเลยอะ
เอ๋
หาเงินได้ก็ต้องไปเจียดลงฟิตเนสดูแลตัวเองบ้าง
อ้าวนี่กลับมาวอกับดีหว่า
แล้วจะทำไมอะ <laughs>
แต่ถ้ามาถึงจุดนี้ก็คงเลี่ยงไม่ได้แล้วครับกับข้อที่4สงครามมันต้องเกิดครับ
นี่เจนทำไมแกอ้วนขึ้นอะทำไมอะ
เธอปวดคอหรือเปล่า
เอ๊ะก็ไม่นะทำไมหรอ
อ๋อ แปลว่าไม่ได้หนักหัวเธอเนอะ
ข้อนี้ผมใส่ไว้เอาฮานะครับเพราะถ้าจะจบด้วยการทะเลาะกันคงไม่ต้องดูคลิปนี้หรอกเพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดเนี่ยครับผมจะขอแนะนำวิธีการรับมือแบบเอาจริงเพื่อให้คลิปนี้มีสาระสักหน่อยก็แล้วกันนะครับสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีก่อนก็คือคุณรู้สึกยังไงกับร่างกายของคุณกันแน่ถ้าคำตอบของคุณคือฉันพอใจกับมันขอให้คุณยืดอกอย่างมั่นใจและตอบกลับไปครับว่าฉันเข้าใจความห่วงใยของคุณนะแต่ฉันชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้และก็ไม่ได้ละเลยสุขภาพเช่นกันถ้าคุณรักมันจริงๆมันก็คือคำตอบสุดท้ายที่ไม่ต้องให้เหตุผลอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วแหละแต่ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจคุณก็สามารถที่จะตอบโดยเปลี่ยนโฟกัสของเรื่องไปที่สุขภาพแทนได้นะครับเช่นฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันเธอพอจะแนะนำวิธีออกกำลังกายหรือว่าโค้ชดีๆได้ไหมหรือ ใช่ แต่ผลตรวจสุขภาพล่าสุดของฉันมันปกติดีนะ ตอนนี้ก็เลยศึกษาเรื่องอาหารสุขภาพอยู่นะ แต่สุดท้ายครับ ถ้าหากคุณไม่สะดวกใจจริงๆ การพูดตรงๆว่าฉันรู้สึกสบายใจกว่าที่จะพูดเรื่องอื่น อย่างสุภาพไม่กดดันก็เป็นเรื่องที่ทำได้เช่นกันนะครับ เพราะบางครั้งคนที่ถามเนี่ยก็ถามไปด้วยความเคยชิน หรือไม่มียั้งคิดจริงๆ เขาจะได้ฉุกคิดขึ้นมาได้นะครับว่าสิ่งนี้มันไม่ควร แต่ถ้าเขายังไม่ยอมหยุดที่จะพูดถึงเรื่องนี้ทั้งที่รู้ว่าเราไม่สบายใจ การเดินออกจากสถานการณ์นั้นและรักษาวันดีๆของคุณไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเช่นกันครับนั่นก็คือสารพัดวิธีรับมือกับคำถามว่าทำไมอ้วนจังนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งสาระและก็บันเทิงจากคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องขายหัวเราะไว้ด้วยนะครับ อีกอย่างนะครับ เสื้อที่ทุกคนเห็นว่าผมใส่อยู่ตอนนี้คือเสื้อคอลเลกชันพิเศษที่ขายหัวเราะได้ทำกับแม็กยีน มันมีลายอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ทุกคนสามารถไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ตอนนี้ใน YouTube ก็มีระบบ Super Thanks ก็สามารถ donate เข้ามากันได้นะครับ วันนี้ผมนายวิทูลขอสารภาพก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ